Hashtag Mondays.
Ted Club
Hey! Oh, what the fuck? What are you doing?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ครับ เรามีเจ้าหมีครับหมี Ted ตัวนี้จะเป็น Action Plush Doll นะครับ จากค่าย Pop Mart นะครับ นี่ตัวนี้มาเป็นแบบตัวใหญ่เป้งเนี่ย แต่ความเจ๋งของเจ้า Ted ตัวนี้นะครับ อย่ามองแค่ว่ามันเป็นตุ๊กตาหมียัดนุ่นธรรมดาธรรมดานะครับ มันมีความเจ๋งมากกว่านั้น โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้หายากเท่าไหร่ แต่ว่ามันต้องมีการแย่งชิงสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแอปส้ม แอปฟ้า หรือว่าแม้แต่เว็บไซต์ของ Pop Mart นะครับ มาเพียงแบบไม่กี่วิเท่านั้นนะของหมดอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ ท้ายนี้เรามีช่องทางติดต่อสั่งซื้อกับทางเพจของเราได้นะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไป unbox เจ้า Action Plush Doll Ted 2 จาก Pop Mart กันครับ เราก็มาดูตัวแพ็กเกจตัวบล็อกตัวกล่องของเขากันก่อนครับ นี่หน้ากล่องเขาก็จะเป็นเหมือนเป็น Windows Box นะครับ มีหูหิ้วด้วยเป็นพลาสติกแบบนี้ ตัวกล่องเขาดีไซน์ออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ แข็งแรงเลย นี่มีชื่อ Ted 2นะครับ ก็คือมาจากภาค 2 ของเจ้า Ted นี่เอง อันนี้จะเป็นกล้องนะครับ น่าจะเป็นการ X กับทาง Pop Mart หรือเปล่า นี่ อันนี้มีแฮชแท็กด้วยครับ Legalized เนี่ยข้างบนก็มี คือเหมือนมันเป็นการเล่นคำหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นคำจริงๆ มันน่าจะเป็นคำว่า legalize ที่แปลว่ามันทำให้ถูกกฎหมายอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะหมายความว่าเป็น Ted ที่ถูกกฎหมายแล้วนะครับ เดาว่าอย่างนั้น ด้านข้างเป็นแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นภาพมาจากในหนังหรือเปล่า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ มีสติกเกอร์โฮโลแกรมด้วย เจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้น่าจะยังไม่มีของก๊อปของเลียนแบบมั้งนะ ก็จะประมาณนี้ ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ มาแกะกันดู นี่เราจะเห็นเจ้าหมี ted นะครับมาในชุดเอี้ยมนะครับที่จะเป็นพนักงานในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเบโคโลนีนี่มีป้ายชื่อพนักงานด้วย นี่มีเข็มกลัด มีความนุ่มนิ่มมากๆนะครับก็ว่าเพราะว่าเขาเป็นเหมือนตุ๊กตายัดนุ่นนั่นแหละ อ่ะ ขาด้านล่างครับนี่เขาก็จะมีชิ้นส่วนมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ นี่ มีชิ้นส่วนปาก ดูดีมากๆเลย มีปาก2รูปแบบครับ แล้วก็มี อะไรมือถือ มีขวดเบียร์ที่ไม่มียี่ห้อนะครับ เซ็นเซอร์ นี่อะไรอ่ะ อ๋อมีเน็กไทด้วยครับ อ่ะปากมี3รูปแบบครับลืมไปมีอันนี้อีกด้วย ของก็จะประมาณนี้ครับ
I couldn't find any cans, but I gotta <laughs> tell you, there's some. No, it's okay. It's not local.
สำหรับเจ้า ted ตัวนี้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่34เซนติเมตรครับจะไม่ใช่สเกล1:1นะ นี่ก็โอ้โหเรียกว่าตัวกำลังแบบกอดกำลังดีเลยนะครับตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป นี่เขาก็เป็นแบบ ความเป็นแบบคนๆนะครับ น่ารักน่ากอดเลยอะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นี่ด้านหลังก็มีการผูกเอี้ยมมันเป็นแบบนี้นะครับ ความเจ๋งของเขานะครับอย่างที่บอกนะครับนี่เห็นไหม นี่ตัวคิ้วนะครับเขาเปิดออกมาแบบเป็นแบบนี้นะครับมันยึดติดด้วยแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีการร้อยด้วยด้ายนะครับให้ยึดติดอยู่2จุดตรงนี้นะครับ ทำให้มันไม่สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับมันแค่แบบเพเยอเพเยออย่างเงี้ย แล้วก็สามารถบิดได้ครับเปลี่ยนอารมณ์แบบนี้ เนี่ย เป็นหน้าแบบกดโกนะครับ หูนิ่มดีนะครับ ตัวก็นิ่มหัวก็นิ่มดีด้วย นี่แล้วก็ส่วนปากนะครับยุ้ย <laughs> นี่มัน Neo The Matrix นี่นะ โดนลบปากนะครับ ชิ้นส่วนปากนะครับก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับมีแม่เหล็กซ่อนอยู่ด้านใน นี่ดูดแรงมากด้วยดู ปาเข้าไปนะครับนี่ปาแล้วติดเลยอะ แปะ โดยชิ้นส่วนปากนะครับก็จะมีมาให้เพิ่มอีก3รูปแบบนะครับ นี่ มีรูปแบบแบบ รูปแบบแบบ โอ้ตกใจ แล้วรูปแบบแบบ เบะเหมือนแบบอึ้งๆอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย นี่มีให้มาให้เปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ เอาเป็นแบบตกใจไหม นี่ ปาบโอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ เนี่ยโดยตัวของเขานะครับสามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับเนี่ย ไม่ล้มด้วยนะครับเพียงแค่ว่าต้องเหมือนแบบ balance ดีๆหน่อย นี่จะเห็นว่านี่เป็นไงล่ะ สมชื่อ Action Plush Doll นะครับ Action ก็คือต้องจัดท่าได้นะครับเขาเหมือนแบบมีแกนอะไรสักอย่างแกนลวดหรืออะไรอยู่เป็นโครงด้านในนะครับทำให้มันจัดท่าได้แบบเนี้ย เจ๋งปะล่ะ เนี่ย ชูมือได้หมดเลย หันได้ไหม เอ๊ะแต่หันหัวไม่ได้นะครับ ตรงชุดพนักงานนะครับนี่ เป็นผ้าแบบโอเคผ้าหนาๆเลยนะครับ มีเข็มกลัด พิมพ์แบบอย่างดีเลย ป้ายพนักงานของ Ted นะครับ นี่ ด้านหลังเดี๋ยวเราลองแกะดู นี่เราต้องปลดตัวล็อกตรงนี้ก่อนครับ นี่ ลืมปากนี่ เราก็จะได้ตัว Ted แบบแก้ผ้าเพียวๆแล้วครับ นอน <laughs> นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังเหลืออ c เซสซอรี่อีก3ชิ้นนะครับ มาดูอันนี้กันครับเขามีเน็กไทมาให้นะครับ เราก็จะมาผูกเน็กไท อันนี้ผมก็ผูกมั่วๆนะครับ feel แบบประมาณแบบเพิ่งเลิกงานแล้วก็เมาๆนะครับ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อ c เซสซอรี่อีก2ชิ้นนะครับ นี่ มาดูชิ้นแรกครับชิ้นแรกเป็นโทรศัพท์มือถือครับ จอมันวาวเลย ด้านหลังก็นี่มีเป็นสลักด้วยครับ ted 2 ted 2 แต่เท่าที่ดูก็ไม่น่าจะใช้ iPhone ครับเป็น Android ปะเนี่ย วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แต่มันต้องมีฝั่งแม่เหล็กแน่ๆใช่ไหม ไหนดูซิ นี่อย่างเงี้ย จับได้แบบนี้ แล้วก็ขวดเบียร์ครับขวดเบียร์ที่ไม่มียี่ห้อนะครับ เป็นลักษณะพลาสติกที่ไม่ใสนะครับเป็นพลาสติกทึบๆสีน้ำตาลแบบนี้ เอ๊ะแล้วมันฝังอ๋อมันคงจะทึบๆเพื่อฝังแม่เหล็กไว้ข้างในแน่ๆเลย แม่เหล็กมันอยู่ตรงไหนล่ะ ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้โอ้โหแรงมาก ปึ๊ชโอ้โห นี่ เจ๋งอ่ะ ไหน ฮัลโหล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  <laughs> เนี่ยกระดกเบียร์ได้ ต่อไปครับเราจะมาดูจุดขยับของเจ้า Action Plush Doll ted 2 ตัวนี้นะครับมันจะมีจุดขยับอะไรบ้างมาดูกัน อย่างแรกนะครับ คิ้วขยับได้ยึดติดได้ด้วยแม่เหล็กครับ หมุนเปลี่ยนอารมณ์ได้ เนี่ยแบบนี้ นี่ก็เป็นโกรธ เป็นแบบเศร้า คิ้วตกน่ารักเชียวคิ้วตรงได้หมดครับ ปากก็เปลี่ยนอารมณ์ได้นะครับ ส่วนหัวไม่สามารถขยับได้นะ มันจะยึดติดไปเลย แขนขยับได้นะครับ ถ้าสัมผัสดีๆจับดีๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเส้น เส้นหนึ่งเนี่ยเหมือนแกนโครงอะไรสักอย่างเนี่ย สามารถบิดขยับจัดท่าทางได้ครับ นี่ เนี่ยบิดมาข้างหน้าชูมือบิดไปข้างหลังได้หมดครับ เนี่ย ลำตัว ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย เป็นเหมือนแบบยัดนุ่น ขาก็เป็นเหมือนช่วงแขนครับมันจะมีแกน ยกขึ้นมาเตะขาได้ครับ เตะขาไปข้างหลังก็ได้ มาข้างหน้าก็ได้ เนี่ยเห็นไหม มันจัดท่าได้แบบนี้เลย เนี่ยจุดขยับก็มีประมาณนี้นะครับ เนี่ยพื้นสังเกตว่าเขาจะทำเป็นแบบแบนๆนะครับตัวนี้มันเป็นเหมือนยัดกระดาษแข็งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทำให้พื้นผิวตรงนี้ราบนะครับทำให้มันยืนได้ด้วยตัวเอง อ่ะกินเบียร์โอ้โหเป็นไงดูดแรงมากดังแปลกๆนี่ อ่ะจับมือถือ อ่ะเปลี่ยนปาก ปาบ <laughs> โอเคเลย นี่เจ๋งแค่ไหนจัดท่าเกาตูดแบบนี้ได้ด้วยนะ <laughs> น่ารัก และทั้งหมดก็คือรีวิว Action Plush Doll ted 2 จาก popmart นะครับนี่ซึ่งตัวนี้เขาขยับได้ลูกเล่นอะไรแบบแพรวๆมาก ชอบมากนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบแบบ magnetic ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนปาก คิ้ว หรือว่าแม้แต่ accessory ที่เป็นขวดเบียร์หรือว่ามือถือนะครับ แล้วก็ยังมีเปลี่ยนชุดได้ด้วยจากเอี้ยมมาเป็นเน็กไท และที่สำคัญนะครับ เขาเป็น Action Push Doll นะครับ ก็คือมันสามารถขยับจัดท่าทางด้วย เพราะมีแกนอยู่ข้างในนะครับ มันสามารถดัดได้นะครับ มันไม่ใช่ลวดนะครับ มันเหมือนแบบเป็นข้อๆนะมันจัดท่าได้ประมาณนึงนะครับ ไม่ได้แบบเยอะมาก ถือว่าโอเคเลยครับ ใครที่ไม่เคยดู Ted เนี่ย ก็คงจะชอบก็คงจะรักเสน่ห์ความกวนๆของเขานะครับ แต่ถ้าใครได้ดู Ted มาแล้วนะครับ ผมว่ายิ่งชอบยิ่งรักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เจ้า Ted เนี่ยจอมไฮเลย <laughs> ตัวนี้นะครับ ก็จะสนนราคาตามท้องตลาดครับ ตอนนี้จะหาได้อยู่ที่ประมาณ 2,300 2,500 นะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ตอนนี้สินค้า Pop Mart เนี่ยโหฮอตฮิตสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปส้มเว็บต่างๆเนี่ยพอเติมของปุ๊บวิ2วิเนี่ยหมดแล้วเกลี้ยงแล้วโอ้โห โหดมาก ผมเองก็กดมาครับทันเหมือนกันนี่ถ้าใครสนใจนะครับ นี่เลยครับ ยังเหลือตัวนี้ผมกดมาอีก1ตัวนะครับ ใครสนใจติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ จัดตัวนี้ไปเลย นี่ความเจ๋งของเขาเห็นแล้วใช่ไหมครับ มันน่าเล่นขนาดไหนมารับน้องไปเลยครับหรือว่าถ้าใครสะดวก Shopee นะครับ ผมก็มีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ลองไปกดไปตำกันดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ